ครับผมวันนั้นเนาะ พี่ๆเขาถามว่าไผ่กอนี้ มีกี่กอนะครับผม มีเยอะอยู่นะประมาณ50-60 หน่อได้นะครับเนี่ย วันนี้เผอิญมาก็หน่อมันใหญ่ขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันเนาะ เลยพาพี่ๆมานับใหม่อ่ะพี่ๆเขาอยากรู้ว่า หน่อใหญ่นะครับเนี่ยหน่อแต่ละหน่อนี่ไม่ใช่หน่อน้อยๆนะดูนะครับเนี่ยอันนี้คืบมือของผมนะ หน่อนี่ก็มันเป็นไม้ใหญ่อยู่แล้วเนาะ ไม้ใหญ่นี่เนี่ยอันนี้โคนของเขาครับเนี่ยดูดิครับ <laughs> ประมาณ10 นิ้วได้ครับไผ่ต้นนี้นะเป็นไผ่ตรงครับผม เดี๋ยวผมจะมาเริ่มนับให้พี่ๆเขาดูว่ามันมีกี่หน่อนะครับผม เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ก็แล้วกันนะจำโพงตรงนี้ไว้เนาะเดี๋ยวพี่ๆกลับมาดูนะครับเนี่ย มันมีวิธีให้ออกหน่อเยอะอยู่ครับมันมีวิธีอยู่ถ้าพี่ๆเขาอยากได้หน่อเอาทำพันธุ์ทำอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำให้พี่เขาตอนหลังเนาะว่าเทคนิคถ้าทำให้หน่อเยอะๆทำยังไงเดี๋ยวจะบอกให้ครับผม ถ้าใครอยากรู้นะครับอันนี้เหมาะกับการที่เราเอาทำพันธุ์นะอันนี้ผมจะตอนกิ่งทั้งหมดเลยนะกอนี้นะครับเนี่ย กอนี้ผมจะทำกิ่งกอนี้ จะให้มันมีหน่อประมาณสักอย่างน้อย6-70 หน่อเนาะเป็นที่ส่วนผมนี่แหละผมจะเอาทำพวกตอนกิ่งเนาะ จะเริ่มนับดูนะครับ1กิ่ง2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 ว่า28 29 30 31อยู่ข้างในเนาะเล็กเลยนะ31 32 33 34 35ตรงกลางอีก36 37 38 39 40 41 41 42 43 44 45 46 47 48 40 49 50 50 51หน่อครับผม51หน่อก็กลับวนมาที่เดิมเนาะ การที่เราจะทำกล้าพันธุ์เนี่ย เราต้องเอาใส่หน่อเราอันนี้ผมเอาไว้เนาะเอาไว้ไม่ได้ทำกิ่งไม่ได้ไว้ขายหน่อนี่จะทำกิ่งพันธุ์ ถ้าพี่ๆคนไหนที่จะทำกิ่งพันธุ์อย่างเงี้ย ต้นตอนเนี้ยเราเอาไว้เอาไว้สามารถได้ถึง50หน่อได้นะ แต่ว่าถ้าเราจะขายลำเนี่ยเราไม่ได้เอาไว้เยอะนะครับ เอาไว้แค่ประมาณสัก10กว่าลำแต่ว่าอันนี้เราตัดเอาทำพันธุ์ได้อย่างเงี้ยเนาะ ต้นหนึ่งนี้มีอย่างน้อยๆประมาณสัก40กิ่งนะครับพี่ๆ <coughs> 40กิ่งนี้กอนี้ก็ได้ประมาณสัก 2,000 กิ่งได้ครับเนี่ย กอนี้กอเดียวนะครับ เราขยายพันธุ์ด้วยการตอนกิ่งแต่ว่าถ้าเราขุดเง่านะ ขุดเง่าได้สักกี่เง่า1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้แค่9ได้แค่9ได้แค่9หน่อ9หน่ออย่างเงี้ยถ้าเราขายเง่าเมื่อก่อนนะแต่นี้พอจะเราจะเอาทำพันธุ์ เนี่ยครับผม ตัดเพื่อทำเนาะ ทำหน่ออย่างเงี้ยครับผมกับเง่า หน่อไผ่ตรงใครชื่นชอบเป็นไม้ขนาดใหญ่นะครับเนี่ย9นิ้ว10นิ้ว8นิ้วอย่างต่ำๆน้อย แบบขี้เหร่คือก็6นิ้วได้ครับผม โอเคนะครับใครชื่นชอบใน การปลูกไผ่เนาะไผ่ตรงเนี่ยนะครับไผ่ตรงใหญ่นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณครับ